เมื่อวานที่เชียงรายหลายคนบอกว่าแม่ออกจากโรงพยาบาลปุ๊บคือลงพื้นที่เลยเหรอใช่
อืม
เพราะว่า มันมีเคส เกี่ยวกับเด็กค่ะ
อ๋อ
ดิฉันต้องไปจับผู้ร้ายค่ะ แล้วเมื่อวานเราก็จับได้สักประมาณช่วงบ่ายสาม บ่ายสามเราจับผู้ร้ายได้หนึ่งรายนะคะ ที่ ทำไม่ดีไม่ร้ายกับเด็กค่ะ ก็เราก็เลยรู้สึกว่าเราต้องไปลุยเองอ่ะ เพราะว่าเคสนี้เราต้องเจอเด็กด้วยอะไรด้วยนะคะ เพราะเด็กเองเสียขวัญมากๆเลย แล้วก็เป็นคนที่เบื้องหน้าหน้าตาดีค่ะ เป็นคนหน้าตาดีด้วยนะคะ ดีมากเลยแหละ แล้วก็พูดจาดี เป็นชรบ
ชรบ
ชรบคือคนที่ช่วยดูแลหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
แล้วก็มีอาวุธอยู่ในมือนะคะข่มขู่เด็ก ด้วยอาวุธปืน
ค่ะ
เราก็เลยรู้สึกว่าเราต้องลงไปลุยเองนะคะ แล้วก็ลงไปเจอเด็กเองด้วย แล้วก็เด็กมีสภาวะจิตใจที่ร้องไห้ไม่หยุด
อืม
ร้องแบบตัวโยน3คนอย่างน้อย
สามอย่างน้อยสามคน
อย่างน้อย 3 คนที่มาเจอดิฉันแล้วนะคะ
ค่ะ
ยังมีรายอื่นๆที่ยังไม่ได้แจ้งเข้ามาอีกนะคะ ซึ่งดิฉันเชื่อว่าน่าจะมีอีกจากพฤติกรรมที่ทำ ก็เลยคิดว่าขอบคุณผู้การมานพด้วยนะคะ ที่จัดการทุกอย่างให้อย่างรวดเร็วด้วยนะคะ เพราะว่าเคสแบบนี้เราทิ้งไว้นานไม่ได้ เพราะเด็กก็จะเสียหายมากขึ้นค่ะ
ก็คือรวบทั้งตัวการคนที่ทำทั้งหมด
รวบผู้ชายคนนั้นเลยค่ะ
ค่ะ
ที่ทำค่ะ ก็ยังมีการพร่ำเพ้อว่าคงไม่ได้ใช้ Facebook อีกนานค่ะ
อ๋อ
ค่ะ เดี๋ยว น้องๆตอนนี้ก็อยู่ในการดูแลค่ะ แล้วก็แม่บุ๋มก็ช่วยดูแล อย่างที่บอกว่าลูกสาวที่อยู่ในกลุ่มแบบนี้เนี่ย จะเยอะมากสำหรับแม่บุ๋มนะคะ ที่ดูแลทั่วประเทศ เราไม่ได้อยากได้ลูกสาวกลุ่มนี้เพิ่มนะคะ เอาพูดตรงๆ เพราะว่านั่นหมายถึงว่าเขาต้องโดนทำร้ายมานะคะ เพียงแต่ว่า เราต้องให้พลังกันค่ะ เราต้องบอกว่าขอบคุณที่เขากล้าหาญที่ออกมาแจ้งความ ขอบคุณที่เขากล้าที่จะพูดมันออกมาว่าเขาเจออะไรกับเหตุการณ์แบบนี้ เพราะถ้าไม่ทำ เขาจะไปทำคนอื่นอีก ดังนั้นเราต้องหยุดค่ะ แล้วเด็กที่ดิฉันเจอ คนเล็กสุดนี่แค่10 ขวบเองนะคะ เด็กมากค่ะ 10 ขวบเท่านั้นเองทำได้ยังไงอ่ะ ดังนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าไอ้นี่คือโรคจิตค่ะ เราก็เลยต้องจัดการนะคะ แล้วก็ ต้องไป ทำศูนย์ต้านภัยพิบัติ ที่เชียงรายด้วย ศูนย์ต้านภัยพิบัติที่เชียงรายเนี่ยเราได้พื้นที่มา ได้รับบริจาคมานะคะ เกือบ30 ไร่ค่ะ นะคะ ก็ทางศูนย์ต้านภัยพิบัติเนี่ยก็คือเป็นความตั้งใจมาสักพักแล้วเพียงแต่ว่าปีที่ผ่านมาจากที่ดูค่ะเรื่องน้ำท่วมเอ่ยเรื่อง ชายแดนเอ่ยมันหนักหน่วงสำหรับผมมากเลยนะคะสำหรับการลงพื้นที่ก็เลยไม่ได้ขึ้นไปที่เชียงรายสักทีหนึ่งแต่เพียงแต่ว่าด้วยประสบการณ์การลงพื้นที่มันทำให้เรารู้ว่าเวลาที่น้ำมันท่วมจริงๆเนี่ยคำถามแรกที่กู้ภัยทุกคนถามผมก็คือแม่เอาคนอพยพไปไหน เอาไปทิ้งไว้ตรงไหนก่อน เพราะว่ามันต้องไปแบบสู่บ้านฝั่งนี้ก่อน ก่อนที่จะไปรับบ้านฝั่งนี้มันต้องเอาคนตรงเนี้ยมาทิ้งไว้ที่ไหนก่อน บุ๋มตอบไม่ได้ แล้วถ้าเกิดไปทางภาครัฐ แล้วถ้าเกิดเขาเลือกตั้งแล้วเปลี่ยนอีกอะ มันก็จะเหมือนที่ผ่านมาทุกๆครั้งถูกไหม ก็เลยทำศูนย์ต้านภัยพิบัตินี้ขึ้นมา ในกรณีฉุกเฉินที่มีอะไรเกิดขึ้น คนสามารถวิ่งมาที่นี่ได้เลยโดยที่ แม้กระทั่งสัญญาณมือถือโดนตัดแบบที่หาดใหญ่
เออ
เข้าใจใช่ไหมคะ คือ ถ้าให้อพยพไม่รู้จะไปไหนอ่ะวิ่งมาศูนย์ของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โดยที่ อย่างน้อยยายกับหลานหลานอยู่ที่โรงเรียนยายอยู่บ้านอย่างน้อยวิ่งมาเจอกันได้นะคะว่าให้มาอยู่ตรงที่ตรงนี้ต่อให้สัญญาณมือถือตัดก็ตามเนี่ยจะเป็นที่ที่จะเป็น safe zone สำหรับพวกเขา แล้วของที่เอาไปลง ของบริจาคที่เอาไปลงก็จะไม่ต้องไปค้างกับนักการเมืองเหมือนสมัยก่อนที่เนี่ยในประสบการณ์ของเราก็คือพอไปลงตามอบตอบตก็กักไว้ บอกว่า เราก็ถามว่าทำไมไม่รีบแจก สิ่งที่เจอก็คือว่าอบตบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีแจก อะไรแบบนี้ เราก็ เลยรู้สึกว่าเราต้องมีโซนที่เอาของอะไปลงเพื่อแจกพี่น้องประชาชนโดยที่ไม่เกี่ยวข้องกับใครที่ต้องมากักของไปแจกพวกตัวเองหรือแจกนักการเมืองหรืออะไรก็ตาม ก็จะเป็นโซนนั้น แต่ถ้าไม่มีภัยพิบัติตรงนั้นนะคะ จะเป็นศูนย์ training ค่ะกู้ภัยตัวน้อยค่ะ เพราะในพื้นที่แต่ละที่ควรจะมีกู้ภัยตัวน้อยในการดูแลพื้นที่ได้รวดเร็วที่สุด อย่างน้อยเขาต้อง save ตัวเองเป็นผูกเชือกไม่ให้ตัวเองไหลไปกับน้ำหรืออะไรก็ตามหรือเอาพาตาคุณยายออกจากน้ำได้เร็วกว่าเรา เพราะว่ายิ่งชั่วโมงแรกมันจะเร็วที่สุดมันจะช่วยได้เร็วที่สุดถูกไหมคะเราจะสร้างกู้ภัยตัวน้อยค่ะ แล้วก็ ในเรื่องของการ CPR การกู้ภัยทางน้ำหรืออะไรก็ตาม แล้วนอกเหนือจากนั้นเนี่ยเราจะทำเป็นศูนย์พัฒนาเยาวชนนะคะ คือจะมี trekking ให้เขาเหมือนเข้าค่ายลูกเสืออย่างนั้นด้วย แต่ค่าตอบแทนค่ะ ขอเป็นการปลูกป่าคืนแม่นะคะ
อืม